สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ การมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ หรือบางคนก็ได้เจอเอ่อคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่คอยสนับสนุน อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนรักคนใกล้ตัวของคุณเองนะคะ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ชาวมังกรจะมีความสนใจนะคะ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกของคนอื่นนะคะ รู้จักประคับประคองความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ ก็จะมีเอ่อเรื่องของโชคลาภนะคะ การที่มีข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้น มีความก้าวหน้านะคะ ในงานที่คุณคาดหวังอยู่ เด่นในเรื่องของงานบริการนะคะ งานโรงแรม ร้านอาหาร เรื่องของการท่องเที่ยว การดื่มกินต่างๆนะคะ อาจจะมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มขึ้น ใช้บริการคุณเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถใหม่นะคะ หรือว่าได้เงินก้อนเงินกำไรมาซื้อของที่ถูกใจ หรือแม้กระทั่งมีเงินเพื่อใช้จ่ายนะคะ บางรายแม้ไม่มีนะคะ ก็อาจจะมีเอ่ออย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ก็คือมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือ อาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวของคุณเองก็ได้นะคะ เรื่องของสุขภาพถือว่าสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ บางรายก็มีแผนที่จะเอ่อทำประกันหรือว่าดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีโชคในเรื่องของความรักด้วยนะคะ อาจจะมีจิตใจที่ตรงกันนะคะ หรือว่ามีคนที่หมายปองอยู่นะคะ ถูกอกถูกใจ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์มีข่าวดีเรื่องการมั่นหมายแต่งงาน คู่ที่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าให้กำเนิดบุตรในสัปดาห์นี้ได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ